บุญคำ
ครับ
น้ำเต้าหู้
ใส่เครื่องเปล่า
ทุกอย่าง
อ้าวทุกอย่าง แล้วปังโกะอ่ะ
ก็เอาสิถามได้
ถามดูบางวันก็เอาบางวันก็ไม่เอาไง
อ้า สวัสดีครับคุณนวคุณ
กระบะป้ายแดงที่สั่งไว้ ไปส่งให้ด้วยคนรับมาแล้ว
อ๋อ สารวัตรใหญ่ย้ายมาแล้วเหรอครับ
ใช่ ยังไงก็ดูท่าทีมันให้ด้วย ถ้ามันไม่ชอบรถรุ่นนี้มันอยากได้รถรุ่นไหน ก็โทรมาบอกผมได้เลย
นี่แหละครับที่จะไม่ชอบ แม่เห็นสารวัตรใหญ่ที่ย้ายมาใหม่เนี่ยนะไม่เห็นมีใครปฏิเสธสักคน
ยังไงก็ฝากจัดการด้วยก็แล้วกันส่วนเรื่องเงินเนี่ยมาเบิกที่ผม
ได้ครับ จัดไป เท่าไหร่น่ะ
ยี่สิบบาท
โอ้ยยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเพราะว่า วันนี้สารวัตรใหญ่ย้ายมาใช่ไหม
ใช
แล้วใครย้ายมาก็เห็นขายรถได้ทุกที
่ <laughs> ก็นั่นน่ะสิ
นั่นสิ
ถ้าย้ายมาเดือนละคนแล้วก็ผมรวยตายเลยนะเนี่ยเออ
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วต้องรวยอยู่แล้ว
ไปต้อนรับสารวัตรใหม่ไหม
โอ้ ผมจะไปทำไมผมขายของดีกว่าเสียเวลาผม
เออเออเออโอเคโอเค
นะ
ไม่ไปก็ไม่ไป
อ้าวเดี๋ยวไม่กินเหรอ โอ้ยร้อน ไฟ
คุณใหญ่คะ น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมคะ
เอาเร็วๆสิไม่ทันใจเลย พวกเองรออยู่ตรงนี้แหละ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ใช่ท่านสารวัตรใหญ่ที่เพิ่งย้ายมาใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
<laughs>
ผมใหญ่เวโรจน์ ส่วนนี่ภรรยาของผมคำแพงครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนาย อีฉันเจนีนะคะ เปิดร้านขายส่งเหล้าโซดาแล้วก็น้ำอัดลมอยู่ที่ตลาดนะคะ เออ ได้ข่าวว่าสารวัตรย้ายมาใหม่อ่ะก็เลยแวะมาทักทายค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะ คุณนายคะ สวยจังเลยนะคะ ดูสิ ผิวพรรณดีดี ไม่นึกเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เอาเฮ้ยขนของมาสิ
ครับเจ๊
เร็วๆ
เอาไปไว้ตรงไหนดีครับ
เอาเข้าไปค่ะ
เอ่อ
เอาเข้าไปข้างในดีไหมคะ
อะไรครับเนี่ย
อ๋อ ก็เล่าไงล่ะคะ สารวัตรเพิ่งจะย้ายมาอยู่ใหม่อ่ะ เวลาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะอาจจะต้องใช้เยอะหน่อย เจ๊ก็เลยอภินันทนาการ คิดว่าช่วยเหลือราชการนะคะ เอาขนเข้าไปสิ
ไม่ต้องหรอกครับ เจ๊เอาคืนไปเถอะ
อะไรนะคะ
ไม่ต้องเอาของพวกนี้มาให้ผมหรอกผมไม่จำเป็นต้องใช้ครับ
แต่แต่ว่า
ผมไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ แล้วผมก็ไม่สนับสนุนให้คนอื่นดื่มด้วย เจ๊เอาคืนไปเถอะครับ
ค่ะ เออ น้ำอัดลม น้ำอัดลมเอารับน้ำอัดลมนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แต่บ้านนี้ไม่กินของพวกนี้แล้วค่ะ
อ้าว เอองั้น งั้นเจ๊กลับก็ได้ค่ะ ไป เออ แต่ว่าแน่ใจนะคะ
แน่ใจครับ
งั้นเจ๊ไม่รบกวนแล้วล่ะค่ะ เออ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนใจก็แวะไปที่ร้านเลยนะคะ ร้านเจนีในตลาดนะคะ สวัสดีค่ะ มาทำไม
นี่สารวัตรใหญ่ที่เพิ่งย้ายมาใช่ไหม
ก็ใช่น่ะสิ แล้วก็ที่สวยๆนั่นน่ะ เมียเขา
อ๋อเหรอ
อืม
แป๊บนึง สารวัตรครับ สวัสดีครับสารวัตร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะ
ผมทำรงนะครับผมทำศูนย์รถอยู่ที่ถนนใหญ่นี่เอง ได้ข่าวว่าสารวัตรใหญ่นี่เพิ่งย้ายมาผมก็เลยอยากจะมาช่วยราชการนะครับ
ช่วยราชการยังไงครับ
เออคือว่า เสี่ยน้อยเนี่ย เขาอยากจะบริจาครถกระบะให้กับสารวัตรใช้เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็เลยให้ผมเนี่ยขับรถมาส่งไว้ก่อน <laughs> ส่วนเสียน้อยเนี่ย เขาจะมาเยี่ยมสารวัตรที่หลังนะครับ นี่ครับ กุญแจรถ
ไม่ต้องหรอกครับคุณเอาคืนไปเถอะ
แต่นี่รถป้ายแดงนะครับ สารวัตรไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องทะเบียนเลยนะครับผมจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยจัดการให้ แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อคนอื่นก่อนก็ได้นะครับ <laughs> สารวัตรจะได้สบายใจไงครับ
คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นหรอกครับ แล้ววันบอกเสียน้อยด้วยว่าผมไม่รับของกำนันส่วนตัว ถ้าอยากจะบริจาคก็ให้ไปที่โรงพัก แล้วก็ทำเรื่องตามระเบียบราชการให้เรียบร้อย ไม่ใช่มาบริจาคส่วนตัวกับผมแบบนี้
สารวัตรคงยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เสียน้อยเนี่ยเขาให้โดยเสน่หา แล้วเขาก็ทำแบบนี้กับสารวัตรใหญ่ที่เพิ่งย้ายมาทุกคน ไม่เห็นมีใครมีปัญหาเลยนี่ครับ
แต่สำหรับผม ผมขอยืนยันคำเดิม ผมขอตัวก่อนนะครับ มีธุระต้องทำอีกเยอะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ <laughs> ถ้าสารวัตรไม่ชอบรถกระบะ ผมก็สามารถเปลี่ยนเป็นรถเก๋งรุ่นใหม่ได้เลยนะครับ คุณนายเนี่ยจะได้มีรถเอาไว้ใช้
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันมีรถใช้แล้วค่ะอย่าลำบากเลย
แต่ว่า
ผมว่าคุณหยุดเถอะครับ แล้ววานบอกเสียน้อยด้วยว่าไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมอีก ผมเป็นข้าราชการ กินอยู่มีแค่พอกินพอใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ของกำนันพวกนี้ ขอตัวนะครับ
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันขนเหล้าขนเบียร์มาให้ก็ไม่เอาแปลกคนจริงๆเลยอ่ะ
ทำอย่างนี้ ถ้าทางจะไม่รุ่ง
อืมสงสัยจะอยู่ยากซะด้วยซ้ำ ไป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  ลมเสีย
ไปเว้ย